อ่ะอืม ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีคุณโฟแก้วสวัสดีครับ ดีที่ได้เจอนะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันน่ะ อย่างครับเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล test test ฮัลโหลฮัลโหล stream บินไปแล้ว น่านี่โคเลย <laughs> ไม่สายไม่สาย หรือมันจะบอกเราว่า ไม่ได้มาก่อนเวลานะ เมื่อปวดก็คือดาวทั้งเจ็ด คงไม่ปวดแบบสุดๆเลยแหละสภาพนี้ ผมอยากรู้มาเลยว่าตัวเราตอนนี้มันเป็นสายไหน แล้วผมจะ skip เวลาจนกว่าจะรู้ว่าตัวเราเป็นสายไหนกัน แล้วยังเป็นอยู่ดิจะเอาต่อไหมล่ะ save นี้ผมยังเล่นต่อได้นะ หรือจริง stream มันดับไปแล้วผมว่าเอาใหม่ดีกว่าถือว่าเอาใหม่ครับผม reset stream เมื่อกี้ถือว่าไม่เกิดขึ้น stream เมื่อกี้ไม่ได้เกิดขึ้นนะ stream เมื่อกี้ไม่ได้เกิดขึ้น stream เมื่อกี้ผมไม่เกิดขึ้นเพราะว่า stream เมื่อกี้ถือว่าดับไปแล้ว ไม่ถือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราจะเอาใหม่ เริ่มต้นใหม่ เหมือนจะเป็นเด็กโง่เนี่ย <laughs> ผมถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น stream เมื่อกี้ถือว่าเป็นโมฆะ เพราะว่าเหมือนเขาจะไม่ชอบ เกมโหลด เกมโหลดไม่เสร็จ เกม crash ใช่ไหม stream แม่ง crash เลย ผมสงสัยมากคือเกมแม่งโหลด เกมมันไม่เป็นไรนะเกมเข้าต่อได้ แล้วคือ stream กูหายไปไหน ทำไม stream กูหลุดหายไปไม่เข้าใจ น่ากลัวจริงๆหอมจริงๆมันคืออะไร เอาเป็นว่าเราใหม่เราเริ่มที่เดิมไปแหละ ผมว่า ถ้าเล่นเป็นเด็กโง่เนี่ยอาจจะไม่ไหวละ เราจะอยู่ทางเหนือเหมือนเดิมแต่เราจะเป็นโอกอสมาเนี่ย ผมอยากให้เป็นโอกอสเหมือนในทางในตรงนี้เลย โอกอสแบบไหนวะชอโอกอสชอโอกอสเหรอชอโอกอส unreform the pack of myself โอกอส the pack ไม่เรียกโง่ก็ได้ สวัสดีคุณกอร์ดอนนะครับ ศาสนามันสร้างอีกได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวมาตอนที่เริ่มน่าจะสร้างได้นะ ผมอยากลองใหม่ผมอยากจะรวมแดนเหนือเนี่ยอยากรวมนอกกำแพงเนี่ยให้ได้แต่ว่าเราคงเป็นเด็กโง่ไปแล้วเราอะผมลองต้องลองเอาจริงแล้ว เราต้องเอาจริง เอาจริง มันคืออันไหนอะ ผมหาไม่เจอ ทำไมมีโอกอสหลายแบบจัง มันคือโอกอสแบบไหนวะ เมื่อกี้ เทพเจ้าไม่พอใจให้ผมเราเล่นเฟสออสเวนนอกกำแพงเขาปิดเน็ตเราระเบิดตุ้มไปรอบหนึ่ง ท่านหมอฮันนิบอล เราไปทำมาที่นั่นก่อน เอาใหม่ มันคือศาสนาไหนวะ อันนี้อ่ะ คือมันไม่เหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวชาสามตา คือมันเป็น O God of Sea and Shell อ๋อ ไม่เลย เราจะเถื่อไปทำไมเพราะเดี๋ยวเราจะกลายเป็นสุดยอดคนนี้แล้ว รอดูเลยว่าเราจะเป็นสุดยอด ถ้าเล่นอยู่ข้างในมันก็ง่ายไง ถ้าเรามาจากข้างนอกเนี่ยมันจะเท่ แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถเล่นอย่างนี้แหละ ต้องทายเกี่ยวกับต้นไม้ต้องท้ายวูด ไม่เลย พาราไฟ ผมใช้คำขวัญอะไรไปผมจำไม่ได้แล้ว คำขวัญของบ้านเราก็คือ หรือคำขวัญของบ้านเราไม่ work ก็ต้องเป็นแบบ ไฟเย็น แสงอันไร้จุดจบ ให้เรามีเมียเป็นเอลฟ์ ฮะ รวมเสร็จแล้วทำไงต่อก็บุกเข้ากำแพงไง กำแพงก็จะเป็นของเรา เอานี่คืนมา หมีอยู่ไหนเอาหมีขึ้นมา ผมว่าใช้ไม่ต้องกดอย่างนี้บ่อยๆนะ เฮลน้ำแข็งมันทำเพียงเท่าไหร่น้ำแข็งเนี่ย ไม่ได้แล้วว่ะผมว่าเราไม่สามารถเป็นเด็กธรรมดาได้แล้วว่ะ เราอาจจะต้องเป็นคนหล่อแหละ ลองดูดิมันจะง่ายเกินไปไหม ถ้าลองแบบว่า โหดๆไปเลย แต่ไม่ใช่อยู่ไหนวะ เอาโหดๆไปเลย เทอัศวินแต่เราไม่ใช่ชาวนี้ไม่ใช่เหรอ โอ้ย เกมค้าง เราไม่ใช่ชาวอันนี้เรามีเหตุสวินได้เหรอ อย่างร้อย ไม่เอาเท่เดี๋ยวเราเอาแบบว่านี้หน่อย ให้มันแบบ ดู พอใช้ได้เอา300พอแล้วผมใช้300แต้มพอแล้ว น่าจะเพียงพอละ ผมว่าแค่นี้จะพอ300แต้มพอแล้วไม่ต้อง400หรอก เอาก็ได้ให้ก็ได้นะอัศวิน มา เอาจริงละกูเอาจริงละเมื่อกี้มึงทำอะไรพวกกูไว้ เอาล่ะ ได้เลย ฉันมาเป็น หัวหน้าได้ยังไงเหรอชิปเล็กเอาจริงไม่น่าใช่ละ ฉันเป็นนักเรทที่สุดยอดมาก ฉันเล่นวาวตลอดไม่ใช่ละ ฉันเป็นแบบว่า raider ภาษาไทยไม่จะแปลว่าทำนึกภาษาไทยไม่ออกเลย แม่งเลยฉันนึกภาษาไทยไม่ออกได้ยังไงกัน นี่คือมีคนเคารพเราเยอะมากครับผมเราก็เลยได้เป็น หัวหน้าที่นี่มา แล้วเราก็จะมี โอ้ sorry ที่ power แค่8ปล้นมันปล้นแต่แบบ raider มันไม่ใช่ raiding อะดิปล้นแบบ นักปล้นอะมันแบบว่ามันไม่ใช่แปลว่านักปล้นอะมันแปลแบบแปลไทยว่าแบบ raider คือ raid มันคือปล้นแต่แบบ raider มันเป็นคำอะไรเอง ระวังไว้ว่าเกอร์เอางี้อ่ะมาต่อขุนนางเราจะมี เพื่อนชายข้างกายเพื่อนหญิงข้างกายหรือว่า เพื่อนหญิงที่สนิทแบบว่ากุ๊กกิ๊กกันข้างกายดิ มาเป็นนักรบหมด เดี๋ยวอันนี้ที่ไม่ใช่นักรบ คือมีนักรบหญิงกับนักรบชาย ผมเล่น mod Game of Thrones แล้วก็ mod sub mod ของมันทั้งหมด หญิงได้เลยโซเฟีย โอชา โอชา ฉันเคยได้ยินชื่อนั้นมาก่อนนะโอชา ฉันเคยได้ยินชื่อโอชามาก่อนแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อมันคุ้นจังเลยนะโอชาเนี่ย มาก่อนได้ก่อนใครใครพิมพ์ก่อนได้ก่อนอุ้ยรอบนี้ให้มาเยอะจัง อย่างนี้ก็โกงเลย อย่างนี้ก็สวยสิครับ โอชาเลยเหรอ แม่ เสร็จกูละ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย Dig Aid for the Spirit This may draw attention for the spirit could all you เราสามารถ ขอพรต่อพระเจ้าได้เหรอ10 บาทพอละ อ้าว ไม่ได้อะไรสักอย่าง มี meditate มีนั่งสมาธิไป adventure ผมไม่อยากไป adventure แล้ว สามารถเป็น forest man ได้ แต่ผมอยากเป็นนี่ดีแล้ว อะไรครับเนี่ย ส่วนใน Game of Thrones อยู่กับเบน อะไรครับ อ่ะ มีใครแต่งงานไหม มี รอบนี้แต่งงานได้ เพื่อนเราเหรอแต่งกับเพื่อนเราเลยดีไหมคิดว่าไงคุณนางเราแต่งกับเพื่อนเราเลยไหม เอาเลย จัด มา โอชา เรารู้จักกันมาตั้งนานโอชา โอ้ เธอเป็นโลบอลแต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกฮะเดี๋ยวเราก็ได้แต้มเพิ่มผมขอ master มาก่อนคนหนึ่ง แล้วก็ เราสู้บุกไปเลยใช่ไหมบุกไปเลย มาต้องทับเพิ่มทับเท่าไหร่ เราเลยไม่ต้องเสียเวลาหา จริงๆผมอยากได้แบบว่า เถื่อนดีนะ แต่ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากหรอกผมว่ามีเราตายแน่นอนนะผมบอกเลยนะทำสงครามปุ๊บมีเราตายชัวร์ คือไม่ต้องคิดเลย เตรียมตัวเลย เตรียมตัวบอกลาเมียได้เลยทันที หนุ่มขาวตาแดง ฉันไม่สามารถขอลูกผู้หญิงได้ดิเฮ้ย บวก3วันนี้อู้ เทพเจ้าเทพเจ้ามีจริง อยากเชื่อเลย ท่านบวก แต้มในโปรเทคใช้ตั้ง3เนี่ย ยอดไปเลย มันกระจอกไม่เอาเลย อยากได้คนเยอะกว่านี้ เมนทอลเวนเลียน เวนเลียนเมนทอลเมนทอลเวนเลียนอันนี้แหละ เกิดอะไรขึ้น ก็คือเขาคุยกัน เล่าเรื่องราวของเขาให้เมียเราฟัง มีแก wedding ที่ไหนเนี่ย มามึงชวนกูไปเหรอ เอ็ดวินเฟย์ เราสามารถไปร่วม ฮะ เดินเหนือมีต้นไม้เยอะมากครับผมมีเยอะเกินไป เยอะเกินไปก็ต้องปิดทิ้งไม่เยอะเกิน ฮะทำ แต่ตอนนี้ที่ผมสงสัยคือ กูสามารถ เป็นชาวนกกำแพง ข้ามกำแพงไป งานแต่งงานได้ด้วยเหรอ ลอร์ดเอ็ดวิน ท่านเชิญข้าไปเหรอ ขอลูกสาว ไม่มี ยังไม่มีลูกเลยใจเย็นๆนะ นะโรแมนต์กับนี้แล้วกันโอชา ฉันจะ สู้ให้เธอดู แต่งนะเห็นไหมกลายเป็นล็อก แปลกๆคงไม่หรอกมั้งเขาคงไม่โหดร้ายขนาดนั้นหรอกใช่ไหมล่ะ มันก็แค่เรื่องราวในอนาคตเขาคงไม่ทำตั้งแต่ตอนนี้อยู่แล้วแหละ แน่นอน มีจรรยาบรรณมากพอ ใช่ไหมนะ ผมได้เวลาแต่งหาคนมากัน แต่งงานหาคนเพิ่ม ตอนนี้จะผ่านไปช้าหน่อยนะเพราะว่าผมต้องจัดการ 5ดีกว่า 20 โอเคไม่มีใครเก่งๆเลย เอาคนแข็งแรงแข็งแรงมาก็พอละ เมื่อกี้เหมือนผมกดผิดนะ ไม่เป็นไร มือขวาของเรา ใครจะเป็นมือขวาของเราดี โอชาอีกคนนึง ได้เลยเราจะมีเมียเป็นชื่อว่าโอชาแล้วเราก็จะมีมือขวาเป็นชื่อว่าโอชาเหมือนกัน สุดยอด จริงๆเลยเว้ย Amazing มันหมุนเหรอ มีใครหมุนเหมือนเออร์วินไหม หรือไม่หมุนกัน เรื่องมันหมุนอาจจะเป็นเพราะว่า เกมมันค่อนข้างกระตุก แต่ถ้าไม่หมุนผมก็จะได้ไม่จัดการ แก้ปัญหา เหมือนกันนะแย่แล้ว หรือว่าผม stream แบบ อันนี้วะแต่ว่า stream มันบอกคุณภาพดีนะ หมุนเหรอ อยู่ที่ไหน ผมว่าเน็ตผมไม่น่ามีปัญหานะ อ๋อไม่หมุนโซเฟียไม่หมุนอะไรครับเนี่ย เอาตายแล้วกู อินเทอร์เน็ตหายหมุนยัง speed test ผมไม่คิดว่าเน็ตเราจะมีเน็ตผมจะมีปัญหานะ เริ่มหมุนแล้ว ผมอยากรู้ว่า สตรีมเมอร์คนอื่นเขาเล่นแล้วมันกระตุกไหม เพราะผมคิดว่าคอมผมไม่แย่ขนาดนั้น ผมไม่คิดว่าคอมผมมันกระปก ดูผมลองเล่นแบบ full screen ดิ full screen จะช่วยได้อ่ะเดี๋ยวลองเล่นไปก่อนแล้วกันถ้าหมุนนี่ก็บอกนะ ลองไปก่อนตอนนี้ FPS มันอยู่ที่50แล้ว ลองไป เล่นสเก็ตกับโอชาหน่อย มีโอกาสตายด้วยเหรอ ปกติ เย็นปกติใจเย็นๆนะ เรามาเล่นสเก็ตกันที่นี่มีให้เลือกระหว่างเราจะฝึก กลับไปเล่นสเก็ตโอกาสตาย 4% ฉันยังไม่อยากตายตอนนี้ ฉันขอฝึกดีกว่า Winter Soldier ได้เทรด ทำไมทัพเขามี 1,600 เลยวะทำไมทัพกูมีอยู่แค่ นิดเดียวเอง มีฉากวัวทองชื่อวาวไหม มีนะ มีเยอะเลยแหละ มีแบบว่า มีเยอะมากเลย หมุนอยู่เหรอยังหมุนอยู่เลย ได้ม้าฟรีสักครู่นึง มันยังหมุนอยู่เหรอ ผม ขอเช็คของผมเองก่อนว่าผมหมุนไหม ถ้าหมุนเราต้อง restream รอบหนึ่งนะเนี่ย ไม่เจอโซเชียล ถ้าหมุนจริงๆนี่ผมต้อง restream อีกรอบเพื่อผมปรับให้แบบว่า ให้มันไม่ อันนี้ตลอดเวลาอันนี้คือผมใช้แบบ ultra แค่กูจะดู stream ตัวเองยังกระตุกเลยยังหมุนเลยวะ มุมหายไอ้อย่างวะเนี่ย เดี๋ยวขอดู stream ตัวเองไปเรื่อยๆก่อนถ้ามันหมุนเดี๋ยวผมน่าจะเห็น ไม่ฉันจะไม่ stream เข้าทีวี หมุนทันทีเลยเว้ย อะไรวะเนี่ย นี่สวยสุดในเรื่องผู้หญิงคนเถื่อนปัญหาคือมันมีเยอะมากเลยดิวอล Train Unruly Horse มันหมุนเนี่ยผมต้อง restream อีกรอบหนึ่งนะเนี่ยเพื่อที่จะปรับอย่างหนึ่งเว้ย ถ้าอยากไม่อยากให้มันหมุนเนี่ยผมมีวิธีอยู่ก็คือผมต้องปรับ latency คือผมอาจจะใส่น้อยไปล่ะ มันไม่น่าเกี่ยวอะ 5G คือ กลับมาอะไรเงี้ย ต้นไม้กลับมาน่าจะกระตุกกว่าเดิมไหม <laughs> เอ๊ะ ผมก็ไม่เคยดูคนอื่นมันกระตุกอย่างนี้หรอกวะ stream เอางี้มีอย่างหนึ่งคือมันเคยหมุนอย่างเงี้ยวันหนึ่งอะแล้วผมไปปรับ ไอเรื่อง latency ให้มันน้อยลง ให้แบบว่าคือตอนเนี้ย มันแทบจะแบบทันทีเลยไงผมตอบผมพูดปุ๊บคุณอาจจะเห็นทันทีเลย ปัญหาคือเบาไหน เบาไหนถ้ามี beautiful เนี่ยมีวาวคนเนี้ยอุ้ยแม่งเอ้ย วัด ผมเปิดไว้เหรอ ว่าตอนไหนเนี่ย แม่งเอ้ย ไม่สนจักทีอะไรไม่ใช่ <coughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกอย่างปกติดี move on ยังมียุคซีรีส์อ๋อ โอเคมีลูกแล้ว เอางี้ถ้ามันหมุนมากๆก็บอกผมนะผมจะได้ผมอาจจะต้อง restream แต่ถ้าไม่หมุนแล้วมันก็จะ ผมก็จะได้ไม่ต้องอันนี้ ผมอาจจะต้องปรับแหละถ้ามันหมุนจริงๆอ่ะ เกิดที่ King Landing เหมือนเดิม อันนี้คืออะไรวะ อ๋อมันเป็นนั้น ส่งคนไปเป็นอัศวินได้ ทำไมทัพอีกฝั่งมันเยอะจัง มันมี 1,500 คนเลยวะมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไม่มึงคนเยอะจังเลยวะ โรเชสทูส มาแล้วที่รักโอชา ก็มาช่วยเช่าแล้ว หุ่นยนต์เรา หมุน 3-7 วิทุกๆ10 วิ งั้นผมว่าเดี๋ยว restream อีกรอบหนึ่งกัน เดี๋ยว restream ปรับ latency สถิติเก็บสถิติเลยไหม